อาเจียนเป็นเลือดนับร้อยครั้งนะฮะ
ถ้าใครกำลังกินข้าวอยู่บอก น่ากลัว
ไปเวลาไปนอนโรงพยาบาลจะไม่เป็นไรแต่กลับมาบ้านปุ๊บแล้วก็เลือดออกทั้งถ่ายเป็นเลือดเสมหะเป็นเลือดถ้าเลือดจะมามันจะมีกลิ่นคาวเลือดออกมาด้วย แม่เคยมีพฤติกรรมประหลาดเคยกินเถ้ากระดูกคน
เอาที่ไหนมาเอาจากไหน
ก็กระดูกปู่ย่าตายายที่เขาวางไว้แล้วมากิน
เฮ้ย
สิ่งที่คุณแอบอ้างว่ามันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ แท้ที่จริงมันก็คือสัมภเวสีเนี่ยครับถ้าร่างทรงองค์มันมีจริงเนี่ยทำไมมึงไม่ปกป้องร่างวะ
เออ
รถสิบล้อมันกระโดดรถรถสิบล้อดิ
สามีร่างทรงก็ตายอีก
โอ้โห
พี่สาวก็มาตายอีก
เออ
ถูกต้องไหมฮะพี่เขยกินยาฆ่าแมลงตายอีก
เออ
พี่ชายเป็นโรคเสียชีวิตอีก คุณเชื่อเรื่องเวลาที่คนเราจะไปปุ๊บเลือดมันจะออกทางทวารออกทางแบบว่าธาตุทั้งห้า
ครับ
ปรากฏว่าเรื่องนี้แกบุกพิสูจน์ลุงป่วยแปลกฮะ อาเจียนเป็นเลือดนับร้อยครั้งนะฮะซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานจากการเลือดออกทางทวารทั้งห้านั่นแหละก็คือออกทางหูจมูกปากถูกต้องไหม
หูจมูกปาก
หาหมอก็ไม่ได้
ครับ
ไร้หนทางแก้รักษาเลยล่ะเรื่องนี้ลูกเขาออกมาขอความช่วยเหลือกับหมอปลาเขาบอกแล้วพ่อเขาเนี่ยอาเจียนไปร้อยครั้งรักษาไม่หายความแปลกคือเวลาไปโรงพยาบาลถึงโรงพยาบาลปุ๊บเป็นคนปกติ
ครับ
ไม่มีอาการ
ไม่มีอาการอะไรเลย
อ้าว
ไม่มีเลือดออก
เออ
พอกลับมาบ้านปุ๊บเลือดก็จะออกทันทีเลยเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนฮะ
ครับ
ที่กาญจนบุรี
อืม
การอีกแล้ว
เรื่องนี้ค่อนข้างน่ากลัวมากพี่พี่มดดำ
ผีดุเนาะการ
ฮะ
คือครั้งแรกที่เขาออกไปเลือดเนี่ยเขาไปหาหมอหมอวิจัยว่าเฮ้ยคุณอาจจะเป็นมะเร็งปอดหรือเปล่าเพราะมันมีจุด
อืม จุดดำๆ
ใช่
เออ
แต่พอไปครั้งสองครั้งสามปรากฏว่ามันไม่มีแล้ว
อืม
อืม
ก็ไม่ใช่มะเร็ง
จุดดำหายไปที่ปอด
ใช่
เออแล้วไง
ก็
ให้คีโมแล้วด้วย
คือทุกอย่างมันมันไม่มีโรคทางวิทยาศาสตร์คือหมอก็งงนะ
ครับ
แต่ยังอ้วกอยู่
ก็อ้วก
ยังอ้วกเป็นเลือดอยู่
อ้วกน่ากลัวมาก
ทั้งที่ไม่มีจุดสีดำในปอดแล้ว
ไม่มีแล้ว
เออ
แปลก
ลักษณะของเลือดที่ออกมาเป็นยังไง
มันเป็นริมพี่แล้วมันเป็นแผ่น
ครับ
เออ
อุ้ยแบบน่ากลัวแบบเคสนี้บอกว่าสยดสยองมากเลย
เออเออ
ถ้าใครกำลังกินข้าวอยู่แบบ น่ากลัว
เออ
คือเอาง่ายๆเขาเอาไปนอนโรงพยาบาลปุ๊บจะไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
หาอะไรก็ไม่เจอไปเวลาไปนอนโรงพยาบาลจะไม่เป็นไรแต่กลับมาบ้านปุ๊บจะอ้วก
เป็น
จะอ้วกเป็นเลือด
จะอ้วก แล้วก็เลือดออกทั้งถ่ายเป็นเลือดเสมหะเป็นเลือดถ้าเลือดจะมาพ่อก็จะบอกว่ามันจะมีกลิ่นคาวเลือดออกมาด้วย
ใช่ครับ
อืม
แล้วเชื่อไหมฮะเขาบอกว่าเลือดออกมาครั้งนึงเป็นขันๆเลยนะฮะ
ว้าย
อืมเป็นก้อนๆไง เป็นก้อนๆ
ยังไง
เหมือนก้อนน้ำเลือดน้ำตกอ่ะเหมือน
ไงเหมือน เหมือนก้อนเลือดที่เรากินเลือดหมูเลือด
ใช่
น้ำตกที่เรา
มันเป็นก้อนแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กินอ่ะ
มันเป็นแผ่นๆเป็นริมเลย
เป็นริมเลย
โอ้
แต่บอกกันว่าหน้าตาลุงคนนี้หน้าตาเหมือนมนุษย์โบราณมากครับ
ยังไงฮะ
ศีรษะเขานี่แบบโหยความจริงไม่น่าเซ็นเซอร์นะ
ทำไมลองอธิบายลองอธิบายสิ
อ๋อให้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 อธิบาย
คือ มันจะเป็นแบบรอยแบบ
อยากอยากเหรอ
อะไรข่วนข้างหลังอะ
ฮะ
อะไรข่วนอยู่ด้านหลังอะแบบมันเป็นรอยหยักตรงตรงศีรษะเพราะว่าผมต้องโกนผมก็เอาให้หมด
เออ หนังหนังมันย่นลงมาใช่ไหมเออเคยเห็นเคยเห็นเออ
หนังมันย่นน่ากลัวมาก แล้ว แขนขาเนี่ยมันเหมือนคนตัวโตมากอะ
ครับ
นิ้วพี่พี่พี่มดดำนิ้วโป้งเราสองนิ้วละไม่เท่าของนิ้วเดียวอะ
อืม อ๋อเหรอ
ฮะ
เหมือนมนุษย์โบราณเนี่ย
นิ้วโป้งคือใหญ่มากงี้เหรอ
ใหญ่มาก
โอ้โห
คือเขาใหญ่ทั้งตัวแบบโอ้โหตัวใหญ่มากพี่
อืมแต่ปรากฏว่าสิ่งที่แกไปเห็นไม่ใช่เห็นแค่มนุษย์เห็นเป็นผี
และ
ยังไง
คือบอกกันว่าเคสเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอธิบายก่อนนะไอ้หน้าผากลุงเนี่ย มันก็เหมือนเสือด้วย
ครับ
มันก็เหมือนพญานาคด้วย
มันเป็นลายอืมอืม
อืม
ฮะ
อืมลายมันเหมือน
มัน
ลายที่หน้าผากเหรอ
ใช่
คือรอยย่นบนหัวใช่ไหมพี่หมอปลาบอก
ใช่มันเหมือนมันเหมือนทุกอย่างเลยอ่ะ
ไม่ได้เป็นสักใช่ไหม
เขาไม่ได้สักแต่เขาสักไอ้ไอ้เสือไว้ข้างหลังกับข้างหน้าน่ะไอ้รอย
ไม่ไม่
ครับ
สักเนี่ยโคตรทุเรศเลย
รอยเสือเพ่นเหรอครับ
แบบ แบบเสือป่วยอ่ะ
อ่าอ่า
คือสักไม่เสร็จ
คือสักไม่สวยอ่ะดูดูดูดิดูรอยสักดิ
อ่าอ่า สักไม่เสร็จสักไม่เสร็จอ่า
อ่าแล้วหน้าผากยังไงหน้าผาก
แล้วไงแล้วไง
ส่วนหน้าผากเขาเนี่ยมันเหมือนไอ้พญานาคหนอนพญานาคที่มันขึ้นไปอ่ะ
อืม
อ่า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 
เออ คือมันมีรอยย่นบนหนังเนี่ย
เนี่ยเนี่ยดูดูใช่ไหมเนี่ย
คืออ่านง่ายๆสมมติว่าอย่างของหมอปลาจะเรียบๆถูกไหมอันนี้จะเรียบๆแต่เขาที่จะมันย่นย่น
อ่า โยนแล้วก็อยากขึ้นไปอ่ะ
อ่า
เออ
นี่พี่จะเห็นว่ามันเป็นถ้ามาถ้าไม่เบลอร์จะดีมากเลย
ครับแต่เอาจริงๆเขาบอกสิ่งที่คุณไปเจอในบ้านเขาคือกลอง
ที่
กลอง
ใช่
กลองกลองที่เมื่อก่อนเขาเชื่อว่ากลองบางบางอันจะเอาหนังคนมาทำอะนะ
เฮ้ย
เราไม่รู้ว่าเอาหนังคนอะไรมาทำ
บ้าจริงเหรอ
อ้าวเมื่อก่อนเขาบอกกองครัวที่เขา
เขาเรียกว่ากลองหนังหน้ากลอง
ที่เขาเรียกหนังหน้ากอง
อ่าอ่าอ่า
หนังหน้ากลองก็คือจะเอาหน้าของ
เออ
หน้าคนมา
ครูบาใช่ครับหน้าครูบาอาจารย์มาขึงวะ
ไม่ใช่ไม่เหมือนหลังหลังที่สักยันต์แล้วแต่ความเชื่อเมื่อ
อ่า
อ่า
โอ้เหรอ
ก่อนนี้อะไรเงี้ย
เหรอ
เออเออเออ
เป็นไงสิ่งที่คุณไปเจอคุณเจออะไร
สมัยโบราณนะคุณเจออะไร
คือทีแรกเขาเชื่อกันว่านะมันเกิดจากจอมปลวกผมก็เดินหาจอมปลวกขุดหมดเลยขุดทำลายหมดเลยมันก็ไม่ใช่
อืม อ่า
แล้วก็เดินไปปั๊บก็ไปเจอไอ้กองเนี่ย
ครับ
ตั้งอยู่หน้าบ้านผมก็ถามเฮ้ยพี่พี่เอากองมาตั้งแบบนี้ได้ไงเพราะกองเนี่ยเขาทำมาจากหนังแล้วมันเป็นของครูมันเป็นของสูง
เออ ถือเป็นครู เออ ครับ
แต่เป็นหนังอะไรเราไม่รู้
เราไม่รู้
อืม
มันเกิดจากตัวนี้พี่
เกิดจากกลองนี่เหรอ
ก็ก็ที่ว่าผมเริ่มสงสัยว่าทำไมเขาอวกมาเป็นลิ่มเป็นลิ่ม
เออเออ
เออ
มันเหมือนเป็นแผ่นๆอ่ะ
ครับ
เออ
มันเป็นหนังหน้ากองหรือเปล่าอันนี้คือตอนที่ตั้งข้อสังเกต
อ่าอะไรทำให้คุณมั่นใจว่าเป็นกลองตัวนี้ทำให้เขามีอาการแบบนี้
พอผมแตะกองปั๊บผมเกิดอาการอ้วกและอาเจียน
ไม่ไหวแล้ว
ผมแย่ผม
อ้าว
แย่
แย่
ผมแย่
แย่
โอ
ด้วย
แย่เลย
้
แตะปุ๊บแย่เลย
แย่เลย
รู้เลยว่าใช่
แล้วผม ใช่แล้วผมก็ให้ลูกสาวเขาเนี่ย ลูกสาวเขาเขาเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่นะเขาเอามือไปแตะจับกองแล้วผมก็แตะกองนิดหนึ่งมันก็จะมีพลังงานออกไปที่ปลายเท้าเขา
เขารู้สึกได้ถึงพลังงาน
เขารู้สึกได้เลยครับ
เด็กรุ่นใหม่นะ
นั่นไงลูกสาวก็
เขาเด็กเขาเด็กรุ่นใหม่นะ
โอ้
แล้วไงแล้วไงอ่ะแล้วไงต่อ
ก็วิธีการช่วยผมบอกว่าให้เอากลองเนี่ยนะไปถวายวัดเสีย
ครับ
แล้วผมก็มีการโกนผมก็เอาให้หมดอ่ะ เหมือนให้ลืมความทุกข์ความโศก
หูแต่กองเก่าจริงๆนะเนี่ยหนังหนึ่งไม่อยู่แล้วเนอะเหลือแต่โครงอย่างเดียวเนอะเออแล้วไงต่ออ่ะ
ปัดเป่า ใช่ มันไม่อยู่แล้ว เนี่ย ก็พอทำพิธีเสร็จพี่น็อตเชื่อไหมว่า สามสี่วันเขาทำงานได้ปกติ
กลับมาเป็นคนปกติ
ว้าย
ปกติเลย
ไม่อ้วกแล้ว
กลับมาเลือดไม่ออกแล้ว
ไม่ออก
เหรอ
หายปกติเลย
เฮ้ย
แล้วกลายเป็นคนโบราณโบราณก็ไม่เป็นแล้ว
อุ้ย
ก็แต่หน้าตาเขายังเป็นคนโบราณอยู่
เออเออเออ
โอ้ดูนิ้วดิ
แต่อาการที่เขาเหนื่อยทำงานไม่ได้อ้วกอาเจียนเนี่ย หายปิดทิ้งเลย
เออ
โอ
สรุป้แค่เอากลองไว้ที่บ้าน
ใช่ครับ
เขาบอกว่าที่ร่างกายเขาแบบนี้เพราะเขาเคยเล่นของเหรอ
เขาเคยเล่นของหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้
เราก็ไม่รู้
เราไม่รู้
อ๋อ ไม่รู้จริงอาจจะ
เพราะบางอย่างเราไปช่วยเคสเนี่ยบางคนเขาไม่กล้าพูดความจริงเขากลัวอายลูกหลานหรือคนที่เขาเคยไปทำอะไรกันมา
ครับ
เออ แค่นี้ชนะเลยผ่าน
ชนะบอกว่าก็บอกแล้วว่าเรื่องแบบนี้ถ้าใครไม่เจอกับตัวไม่รู้ครับ
อืม
ไม่มีที่มาที่ไปกลองมาจากไหนก็ไม่มีเขาเออเขาได้เล่าไหมว่ากลอง
อืม บางทีไม่แล้วกองมาจากไหน
เขาว่าเป็นกองของแม่ยายคนเก่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
มาจากไหน
ของโบราณมาแล้วตอนนี้กองอยู่ไหนครับ
ครับ
อยู่วัด
ก็ถวายวัดแล้ว
อ๋อถวายวัดไปเลย
วัดแล้ว
มีผีอยู่ในกลองสรุปมีผีอยู่ในกลองหรือมีหรือมีอะไรสักมนต์ดำอยู่ในกลอง
ใช่ ใช่ครับ
สิ่งไม่ดีอ่ะ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไร
ใช่
เราก็ยังไม่รู้
ใช่ครับ
แต่รู้ว่าสาเหตุมาจากกลองนี่แหละ
มีนี่เอาเล็กแค่นี้เอง
ถูกต้อง
เล็กแค่นี้เองเหรอ
แค่เนี้ย
ใช่แค่นี้
เอานึกว่ากองใหญ่
เก่าๆแล้วด้วยอ่ะ
กองโบราณใช่ไหมฮะ
แค่นี้
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงหรือเปล่า
โอ้ยพี่ไม่ได้โกหกไปโทรเช็คได้เลย
อ่ะเราผ่านกันไปหนึ่งเรื่อง
ครับผม
อีกหนึ่งเรื่องอันนี้เขาขอให้แกช่วย คือญาติเชื่อว่า ผีเนี่ยสิงอยู่ที่แม่วัยหกสิบหกปี หลังจากกลับจากโรงพยาบาลเนี่ยลูกชายว่าก่อนหน้าเนี่ยแม่เคยมีพฤติกรรมประหลาด เคยกินเท่ากระดูกคน
ฮะ
ฮะ กินได้ยังเอาเอาเอามาจากไหนกิน
เคสแต่ละเคส
เกาเท่ากระดูกคือเอากระดูก
เอาที่ไหนมากิน
เคสแต่ละเคสนี่มัน
คนเนี่ยมากินแก้มเหล้า
เออ
แกมเหล้า
เอาที่ไหนมาเอาจากไหน
ก็กระดูกปู่ย่าตายายที่เขาวางไว้
อ๋อก็คือใส่ในโกศอะ
อ๋อ
ใส่ในโกดไว้
ในโกรธนะเนาะ
เออ
แล้วเอามากิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกชายป้าเขาเล่าจุดเริ่มต้นเนี่ยพาแม่ไปที่โรงพยาบาลไปตรวจเกล็ดเลือดต่ำก็คือเอาง่ายอายุหกสิบหกแล้วอะ
ฮะ
ครับ
ทางหมอก็ได้มีการให้เลือดอยู่
ครับ
อยู่อยู่ที่ที่โรงพยาบาลประมาณสักสี่วันคืนที่หนึ่งฮะคืนที่สองแม่ก็ปกตินอนหลับสบายดีแต่คืนที่สามคืนที่สี่นี่แหละอาการผิดปกติเริ่มเกิดขึ้นมาอาการมันเป็นยังไง
ครับ คือเขาเชื่อว่าแม่เขาเนี่ยน่าจะเกิดจากผีปู่ย่าตายายที่เขาโกรธเพราะไปกินเถ้ากระดูกเขา
อืม
อืม
คือแล้วเขาเชื่อว่าไอ้ปวกอีกแล้ว คือต้องเข้าใจว่าคนไทยเนี่ยมีความเชื่อเรื่องปวกเยอะมาก
อืม
อ่า
เพราะมาจากอะไรพวกหมอดูร่างทรงไงก็ทักว่าเนี่ยเจ้าที่แรงมีปวกมาอยู่แล้วไปเดินไปฉี่ไปเลี้ยวทับก็ทำให้เกิดอาการแบบนี้
อ่า อ่า
พี่มดดำผมก็ไปพิสูจน์หมดทุกอย่างเลย ผลสุดท้ายมันพลิกตรงที่ว่า แม่เขาเนี่ยเป็นไตระยะสุดท้าย
อ๋อ
โรคไตเลยสุดท้าย
โอ
ใช่ก็เลยทำให้สมองมันเนี่ย
้
เบลอ
เบลอ
ครับผม
อ้าวคือไม่เกี่ยวกับผีอันนี้ไม่มีผี
ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่มีผีแค่นี้
อ่ะ แล้วไปกินเท่ากระดูกทำไม
คือตอนที่คนมันเมาไงพี่
เบอร์
อ่า
เอาเถ้ากระดูกมาทำกับแก้มจริงไง
คืออาจจะมองว่าเป็นของกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็ใช่คือคนเราพี่น็อตพอมันมีความผิดอะไรปั๊บเนี่ยพอมันมีจิตใต้สำนึกอ่ะ
ครับ
มันก็จะวนเวียนแต่เรื่องเก่าที่คุณเคยทำผิดพลาดมา
อืม
อืม
เคยอัดกินแบบหมูกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นของกับแก้มอย่างเงี้ยป่ะครับแล้วจิตใต้สำนึกมันดึงมา
ไม่ใช่
ไม่รู้เลย
บางทีผีปู่ผีย่าจะโกรธเอา
อ้าวเขาเขากลัวแล้วไง
อ่า
เออ
คือไอ้ตอนเมาเนี่ยคือมีอะไรแบบกินอ่ะ
ครับ
แล้วแล้วพอสั่งเมาญาติเขาถามว่าเมื่อเมื่อคืนอ่ะมันกินกระดูกไปนะแต่เขาไม่ได้กินครั้งเดียวเขากินหลายครั้งไง
อืม
อ้าว
โอ้โห
เฮ้ย
เวลามันเมามันไม่ขาดสติไง
ฮะฮะ
เขาคือเอาง่ายๆคือยี่สิบปีก่อนเขาติดเหล้าหนักมากแล้วก็ทุกครั้งที่เมาเนี่ยก็จะชอบเอาเถ้ากระดูกคนตายมากินเป็นกับแกล้ม
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
ครับ
อ๋อ
ซึ่งคนที่บ้านก็ห้ามนะฮะ
ไม่ได้
แต่ไม่ฟัง
แต่เขาไม่ฟังเถ้ากระดูกที่เขากินน่ะก็เป็นของทวด
ใช่
แล้วก็เป็นของญาติพี่น้องที่บ้านนั่นแหละป้าน้อยบอกว่ากินแหม มันเค็มๆอร่อยดี
เค็มๆมันๆ
มันมันมันนะ
ฮะ เขาบอกรีวิวรสชาติเลยเหรอ
รีวิว
<laughs> คือทำไปเนี่ยเกิดจากอาการเมาไม่เกี่ยวกับผีทั้งสิ้น
ครับ
ถูกไหม
ใช่
แต่คนก็ไปตีความว่าอ๋อเพราะทำอย่างเงี้ยลบหลู่บรรพบุรุษทำให้คุณมีอาการ
แต่แต่ไอ้ช่วงที่เขาเป็นเนี่ยเขามีอาการพูดเพ้อเจ้อเหมือนคนผีเข้าไง
ป่วย
ครับ
นี่ไอ้ลูกหลานคิดว่าเฮ้ยมันก็เกิดจากคุณไปกินเถ้ากระดูกหรือเปล่า
เออ
ก็คือเชื่อไปทางผีอย่างเดียวเลย
ปรากฏว่า
แต่ไอ้ตอนที่ผมเข้าไปผมก็สัมผัสแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับผี
แต่มันเป็นเกี่ยวกับ
โรคไต
เมา
ไตเป็นโรคไตเลี้ยต้องฟอกแล้วถูกต้องไหม
อ๋อไตโรคไต
เขาไม่ยอมฟอกพี่มดดำ
ก็คือของเสียมก็ตีกลับ
ใช่
ทำให้เบลอทำให้แบบว่าเออเอาง่ายคือของเสียตีขึ้นอ่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็จะคิดอะไรที่มันฝังใจไว้อะมันก็จะระเบิดออกมา
อืม
ก็จะเพ้อเจ้อถึงแต่คนตาย
ครับ
ลูกหลานก็ เชื่อใหญ่เลยเป็นตุเป็นตะ
แล้วแกเอามาเล่าทำไม มันไม่มีผีแล้วมึงเอามาเล่าทำไม
อันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์สอนคนว่าบางทีผีเข้ามันเกิดจากโรคภัยแค่เจ็บ
อืมอืม
ก็ได้
หรือคิดไปเอง
อ่ะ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 
ใช่ครับใช่ครับ
สุดท้ายไปหาหมอไหม
เขาไม่ยอมไป
ยังไงก็ไม่ยอม
ครับ
ก็ต้องปล่อยให้เป็นอย่างนั้น
เหมือน
ใช่ครับ
แต่ทุกคนก็ตัดความเชื่อว่าโดนผีหลอกอะไรไปแล้วดูแลคนแก่ซะ
จะเล่าว่า เออ
ใช่ครับ
อันนี้จากรายการคู่ซ่าปลาภัยทางอมรินทร์ใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหมเนี่ยปลาที่ฉันเล่าเล่าเนี่ยดูเธอเออเอออยู่นะครับเป็นยายวัยเก้าสิบเนี่ยเขาออกมาร้องร้องเรียกวิญญาณคนตายมาหา
ครับ
บอกมีคุณยายคนตายเรื่องนี้เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีฮะยายเนี่ยอายุเก้าสิบ
นุ้ย
ร้องโหยหวนทั้งวันเลยไม่หลับไม่นอนเรียกวิญญาณทั้งวันทั้งคืนจนลูกเนี่ยมาขอความช่วยเหลือจริงไหมที่บ้านเขาจะมีเรื่องราวของคน ร่างทรงเกี่ยวขึ้นมา
พี่เออผมบอกแล้วว่าคนที่เป็นร่างทรงต้องฟังนะว่าสิ่งที่คุณแอบอ้างว่ามันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ แท้ที่จริงมันก็คือสัมภเวสีเนี่ยครับ
อืม
แต่ถ้าใครรู้จักการหลอกลวงคนก็ทำให้ครอบครัวคุณมีเงินมีทองแต่ถ้าใครไม่รู้จักหลอกลวงคนได้ก็ทำให้ครอบครัวคุณเนี่ย
อืม อืม
ค่อยๆชิบหายหรือมีอันเป็นไป
อืม
ก็เหมือนเคสเนี้ย
ก็เคยเป็นร่างทรงจริงๆแล้ว
ใช่
คุณยายเหรอ
จากรุ่นสู่รุ่น
ใช่
อ๋อเหรอ
แล้วลูกก็มาเป็นลูกก็ตายโหงผมถาม
เหรอ
ฮะ
กลับว่า ถ้าร่างทรงองค์มันมีจริงเนี่ยทำไมมึงไม่ปกป้องร่างวะ
เออ
รถสิบล้อมันมันกระโดดรถรถสิบล้อดิ
เออ
เออ
สุดท้ายร่างทรงที่เป็นตัวลูกอ่ะตายก่อนตัวแม่อีก
ปรากฏบ้านหลังนี้มีคนตายห้าคนฮะคนที่เป็นร่างทรงเนี่ยโดนรถชน
โอ้โห
แขนขาด สามีร่างทรงก็ตายอีก
โอ้โห
พี่สาวก็มาตายอีก
เออ
เฮ้ย
ถูกต้องไหมฮะพี่เขยกินยาฆ่าแมลงตายอีก
เออ
ฮะ
พี่ชายเป็นโรคเสียชีวิตอีก
โอ้ห้าคน
ก็คือบ้านที่เกี่ยวกับคนทรงคือไปหลอกเอาความศรัทธา
ใช
ทางบ้าน
่
โอ้โห
อันนี้คือทาง
จนคุณยายวัยเก้าสิบนอนอยู่เนี่ยเขาจะเรียกว่าวิญญาณมาตาม
คือเขาจะเรียกแต่คนตายอย่างเดียวเขาคงจะเห็นว่าวิญญาณลูกหลานเขาที่มันตายมันไม่ไปไหนอ่ะ
ครับ
ยังอยู่ในบ้านนี้แล้วคุณแม่เห็น
ใช่
เก้าสิบแล้วอะ
โอ้ แล้วยังไง
แล้วคุณทำยังไงฮะเรื่องนี้
คือแค่นี้บอกก่อนว่าการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเนี่ย เราบอกว่าเราช่วยได้ไม่ให้คุณยายทรมาน
อืม
ฮะ
อืม
ก็คือให้ไป
ก็คือต้องทำให้เสียชีวิต
เอาเหรอ
เขาทรมานทรมานมาหลายปีนะ
อายุก็เก้าสิบใช่ไหม
ใช่กลางค่ำกลางคืนเขาไม่หลับไม่นอนร้องโหยหวนเรียกแต่คนตายอย่างเดียว
เออ
อืม
ก็ทำพิธีปลดปล่อยพี่มดดำ
ปรากฏว่า หลังจากนั้นปุ๊บ
เป็นไงฮะ
ก็ทำให้ตายแค่นี้
กี่วัน
ตอนนี้
ก็เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้สาเหตุที่ยายเขาอายุเก้าสิบเขาเรียกร้องวิญญาณเนี่ยเพราะว่าเขาเห็นวิญญาณ ญาติพี่น้องเขาอะ
ใช่
มาวนเวียน
มาวนเวียนอยู่
มาอยู่ที่บ้าน ในที่สุดแล้วถ้าจะทำให้เขาเงียบก็บอกอย่างเดียวคือจะต้องแลกกับสามชีวิตคืออะไร
ก็คือแลกกับตัว
แลกกับชีวิตเขา
ของคุณยายนี่แหละ
ครับ
แล้วญาติต้องยินยอมคุณยายต้องยินยอมถูกไหม
เขายินยอมเพราะว่าเขาไม่หลับไม่นอนกันเลยคนตอนนั้นแบบรู้กิตติศัพท์เลยเดี๋ยวเอาแล้วเวลาประมาณทุ่มสองทุ่มเริ่มเริ่มร้องโหยโหยหวนแล้ว
มีอะไรมาสิงในตัวเขาไหม
ก็
ไม่มีอ่ะ
คือพี่บุญดำมันต้องมีดิเพราะเขารับร่างทรงผมบอกแล้วว่า
จริงเหรอ เอาไปร่างขัน
ใช่เพราะร่างทรงผมบอกแล้วว่า
อ๋อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะเขาอยู่บนสวรรค์ดีๆเขาไม่ลงมาล่างพวกเราหรอก
เออ
อืม
จริงไหมพี่มดดำเขาอยู่บนวิมานไงวิมานทองใครจะมาอยู่บนโลก
เออ
งั้นที่คนบอกว่าเป็นร่างทรงเจ้าแม่นั่นเจ้าพ่อนี่
ล่ะ
มึงลองเอาทูบจี้สิ
นี่คือ
ลองจ้างทุกคนนี่เหรอ
แม่
กูจี้
ลูกศิษย์เขาก็เท้าเยอะหนูก็ไม่กล้า
กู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 ก็จี้เยอะแล้วล่ะก็สะดุ้งทุกคนอ่ะ
เออ
ใช่
ที่พวกไปรับขันคงขันครูอะไรนั่นก็คือ
โอ้อันตร
เออ
ขันแล้วแต่ที่รับเนอะต้องรับ
ผีมีไหมผีมีจริง
มี
ครับพี่
สิ่งมองไม่เห็นมีไหมมีจริง
ครับ
อีปาก็เกือบตายกับสิ่งที่มองไม่เห็นเยอะ
อืม
แต่หมายถึงว่าวันที่เราไปรับเรามั่นใจยังไงถ้าสมมติรับมาแล้วรวยแม่งทุกคนก็ไม่มีคนจนแล้วดิ
ถูกครับ
ก็จริง
ก็ไปนั่งไหว้ขันกันทั้งวันเลยสิถูกต้องไหมล่ะ
เออ
ใช่
คืออันนี้ของคุณยายก็คือร่างที่เขาอยู่เนี่ยมีอะไรมาสิงตัวเขาหมดอายุขัยไปแล้ว
ใช่ครับพี่
เราก็ปลดปล่อยสิ่งที่สิงร่างเขาอยู่
ใช่
ให้เขาได้ไปผุดไปเกิดซะคุณยายก็ได้สบายซะนี่คือสิ่งที่หมอปลาทำ
ใช่
ถูกต้อง
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
นะ
เออ
เอาละวันนี้มาเล่าแค่นี้พอแล้วล่ะนะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณหมอปลามาก
ครับ
ครับ
ๆนะฮะแหมเล่าจำได้บ้างไม่ได้บ้าง
ได้จำได้
วันหลัง
เขาเป็นคนให้ข้อมูล
เรื่องเยอะจ้างแล้วนะฮะ
จำได้
เขาเป็นคนให้ข้อมูลทีมงาน
เดี๋ยววันหลังฉันเล่าเองดูกู จะจำแม่นกว่าหรือเปล่า ขอบคุณหมอปลานะฮะ
ครับ
หมอ
ขอบคุณ
ครับ
ปลาขอบคุณ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
เขาจะ